สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ใดที่ตัวคุณจะต้องได้พบเจอ ก่อนที่ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นดีขึ้นแบบไหน ดีขึ้นแบบ พลิกหน้ามือหลังมือเลย จากที่เคยป่วยไม่สบายก็ดีขึ้นอะไรเงี้ย คือเคไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะคำว่าชีวิตไม่มีความสุขหรือเป็นทุกข์ใจอะไม่รู้ว่าเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าสถานการณ์ที่เคกำลังจะอ่านไพ่ในวันนี้มันคือตัวที่เป็นเหมือนสัญญาณที่บ่งบอกว่าเฮ้ยชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้นแล้วนะเมื่อคุณเจอสถานการณ์เหล่านี้อะไรเงี้ยนะคะ น่าจะดึงมาประมาณ สามสถานการณ์นะคะ โอเค เดี๋ยวลองเลือกกองไพ่ดูกองที่หนึ่งจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอ หรือจากกรอบด้านนอกอย่างนี้นะคะ เวลาเลือกไพ่ด้านนอกไล่เข้ามาแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ สายตาสะดุดไพ่ใบไหนให้เลือกใบนั้นก่อนเลยนะคะ เลือกไปฟังกองนั้นอ่ะ เออ พร้อมไหม หนึ่ง สอง สาม ตึ้ง กองที่หนึ่งเริ่มจากฝั่งนี้นะคะ กองที่หนึ่งจะเป็นหิน เป็นคริสตัลนะคะ กองที่สองเป็น ขนนกนะคะ เป็น feather เป็นแบบขนนกขนไก่อะไรเงี้ย feather นะคะ แล้วก็กองที่สามนะคะ เป็นลูกเต๋าค่ะ ลูกเต๋าแขวนอยู่นะคะ dice หนึ่ง สอง สาม สายตาสะดุดไพ่ใบไหนให้เลือกฟังไพ่ใบนั้นกองนั้นก่อนเลยนะคะ โอเค ใครที่เลือกไม่ได้กดหยุดนะคะ แล้วก็ตั้งใจเลือกอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหน่อยนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่ง แป๊บนึงนะ ใครที่อยากรู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ หรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรียนอะไรแล้วปัง ทำงานอะไรแล้วปังแล้วดีเนี่ย ทั้งงานหลักแล้วก็งานเสริมอ่ะ ติดต่อเข้ามาดูพื้นดวงได้นะคะ หรือว่าถ้าอยากรู้เรื่องลักษณะเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ติดต่อเข้ามาดูพื้นดวงได้ค่ะ ดูครั้งเดียวนะ ยกเว้นจะทำไฟล์หายนะ มาขอดูใหม่ได้ แต่เคไม่เก็บไฟล์ไว้นะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่ง คุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ ธนูตุลนะคะ พฤษภกันมังกรธนูตุลเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคนที่เลือกกองนี้นะคะ คำใบ้ที่หนึ่ง คุณเป็นคนที่ชอบให้คนรักคนชมนะคะ เป็นคนทำอะไรก็เหมือนกับ มีความโดดเด่นในตัวเอง คนจะมองเห็นคุณก่อน ถ้าเดินไปแบบ สามสี่ คนคนอื่นน่ะจะเห็นออร่าเห็นบางอย่างในตัวคุณ คือจะมองปุ๊บแล้วก็ เห็นคุณก่อนใครเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่โดดเด่น เออ แล้วก็คุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบ พูดในสิ่งที่รู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องพูด สมมติคุณอยู่กับเพื่อนกลุ่ม A คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะต้องพูด เรื่องแบบ ที่มันไม่เกี่ยวกับกลุ่ม A อ่ะ เออ ไม่ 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 ไม่ชอบพูดในเรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับบุคคลที่คุณกำลังสนทนาด้วย เออ หรือไม่เกี่ยวกับตัวเองอะไรเงี้ย เหมือนเอาเรื่องคนอื่นมาพูดคุณไม่ชอบพูดแบบนั้นนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องเงิน นะคะ ตามไพ่นะไม่มีปัญหาเรื่องเงิน เอ่อ จะหาเงินได้ทันตลอด มีเงินใช้ตลอด หาเงินได้ตลอด ไม่ นานทีปีหนจะเดือดร้อนเรื่องเงิน แต่คือถ้าเลือกกองเนี้ยน้อยมาก ไม่ ไม่มีปัญหาเรื่องเงินเลยนะคะ แล้วก็คำใบ้ต่อมา คุณมีคนหนึ่งในชีวิตตอนนี้เป็นคนที่ น่ารักแล้วก็จริงใจกับคุณมากๆ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวเขาก็ได้ อาจจะเป็นแฟนรุ่นน้อง เป็นคนคุยเป็นใครก็ตาม แต่คุณรู้เลยว่ามีคนคนนี้ในชีวิตเขาหวังดีกับคุณ น่ารักกับคุณมาก ดีกับคุณมาก จริงใจกับคุณมากๆ ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ ถ้าตรงฟังต่อ ไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ มาดูกันว่า สาม สถานการณ์ในชีวิตคุณที่มันจะเกิดขึ้น เป็นเหมือนสัญญาณที่ช่วยบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวหลังจากสถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วอะชีวิตคุณจะพลิกเปลี่ยน เปลี่ยนดีขึ้น เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี เปลี่ยนแบบ ไม่ทุกข์ใจอีกแล้วอะไรประมาณนี้ แต่เคไม่รู้นะว่าตัวคุณมีความทุกข์หรือกำลังเผชิญปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยู่นะคะ เคไม่รู้นะคะ มาดูกันว่า สาม เรื่องมีอะไรบ้างนะคะ สถานการณ์แรก สถานการณ์แรก คุณจะต้อง ไปอยู่ในจุดที่เป็นคนชี้ชะตาหรือว่าตัดสินใจ เรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตของตัวเองและคนอื่น เป็นคนที่มีอำนาจอยู่ในมือ เป็นคนที่ถูกผลักดันให้ไปอยู่ในจุดที่ ฉันสามารถตัดสินใจสิ่งนี้ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นได้ด้วย เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ด้วย สมมุติ คุณตัดสินใจว่า จะให้พนักงานคนนี้อยู่ต่อ หรือ ตัดสินใจว่าให้เขาถูกไล่ออก คุณมีอำนาจในมือที่จะ ตัดสินใจร่วมกู้กับคนที่บ้าน เพื่อช่วยเหลือคนที่บ้าน หรือไม่ร่วมกู้ด้วยแล้วปล่อยให้เขาไปหาทางออกเอง อะไรเงี้ย คุณมีอำนาจตัดสินใจเรื่องบางอย่างที่มันสำคัญมากๆในมือ และเกี่ยวข้องกับชีวิตคนอื่นด้วย และคุณน่ะต้องใช้ทั้งความคิดสติ ความรู้ ปัญญา แล้วก็ power ที่คุณมี ในการจัดการสถานการณ์นี้ อย่างรอบคอบ ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ อันนี้เป็นสัญญาณแรกที่บ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเพื่อไปเจอสิ่งที่มันดีแบบปังสุดๆอะแบบหน้ามือหลังมือเลยอะเออ นี่คือสถานการณ์แรกนะคะ ไม่งงใช่ป่ะ เออ สถานการณ์ที่สอง คุณจะต้อง ได้ไปอยู่ในสถานการณ์หรือว่า สภาพแวดล้อมที่ ทำให้สิ่งที่มันสกปรกกลายเป็นใสสะอาด อะไรที่ไม่ยุติธรรม คุณจะต้องไปอยู่ในจุดนั้นเพื่อเป็นคนทำให้มันเปิดเผยหรือยุติธรรม คุณจะต้องไปอยู่ในจุดที่ทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องให้มันถูกต้อง อ่ะ ยกตัวอย่าง คุณ ได้งานใหม่ ได้รับตำแหน่งเข้าไป ไปอยู่ในที่ที่หนึ่ง ที่เป็นที่ทำงานอะไรเงี้ย แล้วที่ผ่านมามีคนแอบ โกงเงิน แอบขี้เกียจ ไม่ยอมทำเอกสารให้มันครบอะไรเงี้ยมาตลอด พอคุณเข้าไปอ่ะ คุณจะเป็นคนที่เข้าไปเพื่อแก้ไขสถานการณ์นั้น โดยการบอกว่าเฮ้ย เอกสารมันต้องมี A B C D มันต้องมีครบทั้งสี่อย่างนี้ มันจะขาด B หรือขาด C แบบเนี้ยไม่ได้ หลังจากนี้เป็นต้นไปเราจะต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องประมาณเนี้ยค่ะ แค่ยกตัวอย่าง หรือ คุณย้ายเข้าไปอยู่ใน ที่ที่หนึ่ง มันสกปรกมากเลย แล้วพอคุณเข้าไปอ่ะ คุณจำเป็นที่ต้องคุยกับทุกคนที่อยู่ร่วมกันนะบริเวณนั้นว่าเฮ้ย ทุกคนจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาด เริ่มจากวันนี้เป็นต้นไปทุกคนมาช่วยเก็บขยะประมาณเนี้ยค่ะ หวังว่าจะไม่งงนะแค่ยกตัวอย่างประมาณนี้ เออ อะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่คลีนไม่สะอาด คุณจะเป็นคนที่เข้าไปแล้วพบเจอกับสถานการณ์เนี้ยเพื่อเปลี่ยน ให้มันดีขึ้นนั่นเอง แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บอกว่าชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไปอีกจุดที่มันแบบพิเศษมากๆดีมากๆ สถานการณ์สุดท้าย คุณจะถูกผลักให้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องควบคุมอารมณ์ และความรู้สึก มันจะเป็นจุดที่ ตามใจตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ ตามใจคนในครอบครัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ ตามใจแฟน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ ตามใจคนที่ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ ทุกอย่างจะต้องถูกแบ่งเป็น equal เท่ากันหมดเลย แล้วคุณจะรู้สึกว่าอืม ยากจังเลย ฉันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ ที่วันนี้อยากนอนมากกว่าอยากไปทำงาน วันนี้อยากพักผ่อนมากกว่าจะไปแบ่งเวลาให้เพื่อนแฟนหรือว่าครอบครัว ไม่อยากอยากให้เวลาตัวเองแต่ไม่ได้ จักรวาลหรือว่าสถานการณ์บางอย่างมันจะบีบบังคับให้คุณต้อง ทุกอย่างต้องเท่ากันนะ ในในช่วงเดือนนี้ทุกอย่างต้องเท่ากันนะ เธอให้เวลาตัวเองเท่านี้ เธอให้เวลาแฟนเท่านี้ เธอตามใจตัวเองเท่านี้ เธอตามใจคนที่บ้านเท่านี้ คุณจะถูกบังคับให้อยู่ในจุดที่ ถ้าเป็นปกติคุณจะโกรธมาก แล้วก็ด่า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 เลย แต่ คุณจะถูกบังคับให้แบบไม่ได้ อดทนกว่านี้สิ แสดงออกได้แค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งนึงเอาไว้ในใจ แล้วก็แบบ โอเค ไม่เป็นไร เรื่องนี้ด่าในใจก็ได้วะ อะไรประมาณนี้ คุณจะถูกบังคับให้ ให้จัดการ อารมณ์อะค่ะ ให้ balance เมื่อคุณทุกข์ คุณจะรู้สึกว่า โอเค จะทุกข์และดราม่ามากกว่านี้ไม่ได้แล้ว พรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำงาน ลดลง ครึ่งเดียว อะไรประมาณนี้ คุณจะถูกบังคับให้ควบคุมอารมณ์ให้อยู่ในจุดที่ balance และพอดี จากสถานการณ์ทุกสถานการณ์ จากทุกๆความสัมพันธ์ ทั้งหมดเนี้ยที่อ่านมาสามอย่างอะคือสถานการณ์สำคัญที่เมื่อคุณเผชิญเมื่อไหร่ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบพลิกผันเลยหลังจากนั้น เปลี่ยนดีมากแบบเปลี่ยนเป็นดีมากๆไปเลย จากที่เคยมีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้ก็จะ เหมือนถูกแก้ถูกเคลียร์ไปได้โดยที่คุณก็จะงงๆว่าเฮ้ย เออ มันเปลี่ยนแล้วจริงๆ แล้วมันดีมากจริงๆ แต่มันจะเกิดสามสถานการณ์นี้นะคะ เท่านี้สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งอ่านยากมาก โอเค ขออนุญาตไป เดี๋ยวนะ ขออนุญาตไปต่อกับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ กองที่สองโอเค ขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคนที่เลือกกองที่สองหน่อยนะคะ <laughs> ใครที่ยังไม่ได้ดูพื้นดวงด้วยกันแวะเข้ามาดูพื้นดวงได้นะคะ จะรู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ เหมือนเลือกงานได้ถูกถูกกับดวงตัวเอง แล้วก็เลือกเรียนได้ถูกต้องตามแบบ ตามพื้นดวงตัวเอง แล้วก็ได้รู้ลักษณะเนื้อคู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่เลือกกองนี้ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มีนกรกฎนะคะ เมษสิงห์ธนู พฤษภนะคะ มีนกรกฎเมษสิงห์ธนูพฤษภเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของ ตัวคุณเองนั่นเองนะคะ คำใบ้ที่หนึ่งคุณเป็นคนที่ชอบดูดวงมากแต่ไม่ค่อยเชื่อคำพูดหมอดูเท่าไหร่ เหมือนคำทำนายอะไรดีก็เออดีเหรอเออดี ไม่ดีเหรอเออไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้สนใจ แต่ชอบฟังชอบดู ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยเออ แล้วก็คุณเป็นคนที่ energy masculine มากกว่า energy feminine แต่ อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม นะคะ ต่อมาคำใบ้ต่อมาเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่คำใบ้ต่อมาคุณมีความรู้สึกว่าคิดถึงคนที่อยู่ไกลคิดถึงคนที่แตกต่างจากคุณมากๆและคุณผูกพันกับเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นแฟน ครอบครัวก็ได้นะคะหรือเป็นแบบคนที่สนิทด้วยเป็นเพศตรงข้ามนะคะ คุณเป็นคนไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้งกับใครไม่ชอบนินทาใครไม่ชอบเอาเรื่องใครมาแบบปวดหัว ใครที่อยู่ในสถานการณ์เดือดร้อนมากๆคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากเพิ่มเรื่องดราม่าในชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยคุณถ้าเลือกได้คุณจะไม่ยุ่งกับปัญหาของใครเลยนะคะไม่ใช่ว่าคุณเห็นแก่ตัวแต่คุณรู้สึกว่า ฉันก็มีเรื่องน่าปวดหัวพออยู่แล้วอะไรเงี้ยทำไมฉันต้องแบบไปเอาเรื่องน่าปวดหัวมาเพิ่มอีกแบบไม่จำเป็นไม่จำเป็นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณไม่ชอบคนที่อารมณ์ร้อน ใครมาแบบอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกว่า ไม่เข้าใจทำไมไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองอะไรประมาณเนี้ยเออ คุณเป็นคนไม่ชอบปัญหาคือแค่เข้าใจนะว่าคนเราทั่วไปอ่ะก็จะแบบ ไม่มีใครชอบปัญหาหรอกนู่นนี่แต่ถ้าคุณอ่ะคุณจะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ควรเป็นปัญหาด้วยซ้ำอันนี้เป็นปัญหาใช่ไหมทางแก้คืองี้งี้คุณเป็นคนที่ไม่ถูกกับปัญหาคุณจะรู้สึกถ้าอันนี้เป็นปัญหามันเป็นปัญหายังไงแก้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 แล้วไม่ควรเป็นปัญหาอีกอะไรประมาณนี้เป็นคนที่ อ่านมาทั้งหมดเนี้ยเครู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีสติในการใช้ชีวิตมากๆคนหนึ่ง <laughs> มันมีความรู้สึกว่า energy คล้ายกันด้วย มันมี energy บางอย่างของเคคล้ายๆแบบนี้ เวลาอ่านแล้วมันจะแบบรู้ใช่ไหมเออ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สามสัญญาณ หรือว่าสามสถานการณ์ในชีวิตคุณน่ะ ที่มันจะเกิดขึ้น แล้วเป็นเหมือนสิ่งที่จะเหมือนคำใบ้ หรือเป็นสิ่งที่จะบอกให้คุณรู้ว่า เฮ้ย หลังจากที่สถานการณ์สามอย่างเนี้ยเกิดขึ้นน่ะ ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในจุดที่ดีขึ้น หรือสมหวังสมปรารถนานั่นเองนะคะ แบบดีตามที่ใจเราตั้งใจไว้หรือว่าหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีอยู่สามสถานการณ์ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ เรามาลองดูเริ่มกันเลยจากสถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ สถานการณ์ที่หนึ่งที่คุณจะเจอก็คือ <laughs> คุณจะมีคนรัก มีความรัก มีคนคุยหรือมีแฟนนั่นเอง เป็นสถานการณ์ที่คุณมีคนรัก มีความรัก เป็นคนคุยหรือเป็นคนที่มีแฟนนะคะ แล้วคราวนี้มันจะมีสถานการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนั่นก็คือ ความรักของคุณจะน่ารักหวานชื่น เข้าใจกันดี หรือแบบมีการพูดคุยกันแล้วมันคุยกันถูกคอ มันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ไม่มีความดราม่า toxic ใดๆ แต่ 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 มันก็จะมีความมีเรื่องทำให้ห่างไกลกัน อาจจะต้องทำงานคนละที่อยู่คนละที่ในช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วมันจะ มันจะทำให้เกิดความรู้สึกโหยหาคิดถึง อยากเจอจังเลย คิดถึงเธอจังเลย เดี๋ยวเราจะเจอกันวันที่เท่านี้เท่านี้ เรารอที่จะถึงวันนั้นเร็วๆ ประมาณนี้ อันนี้คือสถานการณ์แรกสถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ ที่ถ้ามันเกิดขึ้นน่ะ เป็นเหมือนสัญญาณที่จะช่วยบอกว่า เฮ้ย ชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้นนะหลังจากเนี้ย หรือแบบอะไรที่คุณรอมันจะสมหวัง แบบเป็นไปตามที่หวัง เออ สถานการณ์ที่สอง คุณจะมีความรู้สึกว่า มันมีสองแบบ สองสามแบบ ลองฟังดูนะคะ สถานการณ์ที่สอง เอ่อ หนึ่ง คุณจะฝันร้าย แบบฝันไม่ค่อยดี แล้วฝันซ้ำๆ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะฝันเห็นในสิ่งที่คุณกลัวที่สุด อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันแปลก ทำไมฝันแบบนี้เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เค้กขอพูดว่ามันคือฝันร้ายนะคะ เป็นความฝันนะ อืม แล้วก็สถานการณ์ที่ที่อยู่ในไพ่ใบเดียวกันเนี่ย คืออาการป่วยที่เป็นการป่วยเก่ากำเริบ เช่น เป็นภูมิแพ้ก็เป็นภูมิแพ้หนัก อยู่ดีก็เป็นขึ้นมาเป็น เป็น เป็น เป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ย อะไรที่เคยป่วยเมื่อก่อนไม่ป่วยมานานแล้ว แล้วเป็นอีกอะไรเงี้ย เช่น อะ โควิด อะ เคยติดมาแล้ว แล้วอยู่ดีติดอีกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็อีกสถานการณ์หนึ่ง เหมือนมีคนมาทำนายดวง หรือคุณไปศาลเซียมซี หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมีการทำนายว่าแบบมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ กรรมเก่าอดีตเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคำทำนายที่เราอ่านแล้วเราไม่สบายใจเรารู้เราไม่สบายใจเนี่ยถ้าเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นอันเนี้ยคือสัญญาณที่สองว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณรอคอยที่มันจะสมหวังอ่ะกำลังจะเกิดขึ้นนะอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณปรารถนามากๆหรือว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลยอ่ะมันจะเกิดขึ้นหลังจากสถานการณ์เหล่านี้นั่นเองนะคะอ่ะสถานการณ์ที่สาม <laughs> คุณจะรู้สึกว่า ตัวเองมีเสน่ห์มากๆต่อคนรอบข้าง หรือต่อคนที่คุณรัก เวลาคุณพูดอะไรทำอะไรต่อให้คุณส่องกระจกอ่ะคุณจะรู้สึกพึงพอใจกับรูปร่างหน้าตาตัวเองมีความสุขกับหุ่นตัวเองมีความสุขกับชีวิตตัวเอง แล้วก็อ่ะอย่างถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียจะมีคนมากดไลค์มาติดตามมาแบบ พูดชมคุณเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ นอกเหนือจากนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ดีในเชิงของ ความสุขความเศร้าความเหงาความรู้สึกต่างๆที่มันเป็นความรู้สึกกับคุณจัดการมันได้ดีแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของตัวเองได้ดีมากๆเอ่อมากไปกว่านั้นใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียหรืออะไรที่มันต้องมีคนมองเห็นเยอะๆคุณจะถูกแบบ ถูกติดตามมากขึ้นแบบได้รับคำชมเยอะๆแล้วก็ มันเหมือนเป็นเป็นภาพลักษณ์ที่ ที่ถูกชื่นชมอะ มาก มากกว่าปกติ ถ้าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ รวมๆกันกับสองเรื่องที่เค้กพูดมาก่อนหน้านี้ นั่นหมายความว่านี่คือสัญญาณว่าเฮ้ยอีกไม่นานสิ่งที่คุณรอคอยคุณจะสมหวังนะแล้วมันก็จะเป็นจริงดังนั้นมันก็จะเกิดขึ้นชีวิตจะพลิกผันไปในทางที่ดีแบบหน้ามือหลังมือเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ โอเคจบขออนุญาตไปต่อกันเพื่อที่เลือกกองที่สามนะคะกองที่สามขอดูคำใบ้ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะของตัวคุณหน่อยนะคะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะขอดูคำใบ้ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ <laughs> คนที่เลือกกองนี้นะคะตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะมิถุนตุลกุมมีนนะคะแล้วก็ เมษ จริงๆเมษกับธนูนะคะเออ คำใบ้ที่หนึ่ง คุณเป็นคนที่เลือกได้ ในตอนนี้อาจจะเป็นการเลือกได้ในเชิงของเลือกงานระหว่างงานแรกกับงานที่สอง เลือกได้ในเรื่องของความรักคนเก่าหรือคนใหม่ เลือกได้ว่าจะอยู่หรือจะไป เลือกได้ว่าฉันจะทำสิ่งนี้หรือไม่ทำสิ่งนี้อยู่ในช่วงที่สามารถเลือกได้ตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าแต่ละคนกำลังเลือกอะไรอยู่เออ คำใบ้ต่อมาคุณมีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรับผิดชอบเป็นภาระความรับผิดชอบที่พูดตรงๆว่าไม่ได้เต็มใจที่จะทำ แต่ทิ้งไม่ได้นะคะเป็นภาระ อาจจะเป็นภาระค่าใช้จ่ายภาระการ ดูแลเลี้ยงดูภาระการแบบ แบบที่เราต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่เอาจริงไม่ได้เต็มใจหรอกแต่ว่าก็ต้องทำเพราะปล่อยมือก็ไม่ได้ไม่ได้คิดลบ แต่มันก็ถือว่าเป็นภาระเพราะมัน มันเพิ่มความเครียด มันมันต้องใช้พลังชีวิตในการจัดการสิ่งนี้ คำใบ้ต่อมา ตัวคุณเพิ่งได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างหรือเพิ่งได้รับโชคลาภ นะคะข่าวดีอาจจะเป็นการได้รับของได้รับคำชมได้รับโปรโมชั่นได้รับเงินก้อนถูกหวยอะไรเงี้ย หรือบางคนเพิ่งมีลูกมีน้องได้สัตว์มาเลี้ยงนะคะได้คำขออะไรบางอย่างที่เป็นคำขอที่เราดีใจมากเช่น ขอคุยจริงจังเป็นแฟนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยขอให้มาร่วมงานกันได้ไหมเอ้ยขอให้มาช่วยงานอันนี้ได้ไหมมีเงินค่าจ้างพิเศษให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำใบ้ต่อมาคุณมีภาระหน้าที่บางอย่างที่มันค่อนข้าง เหนื่อยหนักแล้วก็วางก็ไม่ได้อย่างที่บอกอาจจะเป็นงานที่หนักอยู่ในตอนนี้ หรือเป็นเรื่องภาระหนี้สินที่ต้องรับผิดชอบอาจจะเป็นของตัวเองหรือของครอบครัวของคนรักของอะไรก็ตามแต่ว่าเหนื่อย เป็น energy ที่แบบเหนื่อยคือพูดแล้วเครู้สึกว่าเหนื่อย ประมาณนี้เดี๋ยวเราถ้าเกิดคำใบ้ตรงก็ฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ เรามาดูกันว่าสามสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ แล้วมันเป็นเหมือนสัญญาณเป็นเหมือนคำใบ้ที่ว่าเฮ้ยถ้าสามสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะ ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะหลังจากนี้หรือถ้าคุณหวังอะไรไว้มันจะสมหวังแล้วชีวิตคุณจะพลิกแบบดีแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะไรอย่างเงี้ยมาลองดูกันว่าสามสถานการณ์นี้จะมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรก คุณจะได้ ได้ไปดูดวงหรือได้รับคำทำนายนะคะโดยที่คุณไปดูเองแล้วมีหมอดูมาทำนายให้เลยหรือ มีเพศหญิงผู้หญิงเช่นแม่ย่ายายป้าน้าอะไรเงี้ยไปดูดวงมาให้แล้วเอามาบอก เออหรือเป็นคนรู้จักคุณที่เอามาบอกเอาดวงเนี่ยมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันไปดูดวงให้เธอนะดวงเป็นอย่างนี้ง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 ี้ อืม แล้วก็ในสถานการณ์หนึ่งในไพ่ใบเดียวกันเนี้ยนะคะคือตัวคุณอะ อยู่ดีๆก็มีโอกาสได้ไปขอพรกับ เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงเพศหญิงนะคะโดยที่ ตามไพ่ตามไพ่ไม่ได้เห็นนะว่ามีใครมาชักชวนเชิญชวนไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณจะได้ไปขอ ไปด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไปทำเองไปด้วยตัวเองถ้าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นก็เป็นหนึ่งสัญญาณนะคะที่บ่งบอกว่าเฮ้ย หลังจากเนี้ยมันจะมีข่าวดีนะในเชิงที่ว่าชีวิตคุณกำลังจะพลิกไปในทางที่ดีหรือว่ามีปัญหาอยู่ก็จะแก้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ แล้วก็จะมีสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่สองนะ ต่อมา สถานการณ์นี้คือ คุณจะได้เปลี่ยน คุณอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจเปลี่ยนเอง หรือ สภาพแวดล้อมจักรวาลอย่างเงี้ยบังคับให้เปลี่ยน เช่น ถูกไล่ออก ตัดสินใจลาออกจากงานทั้งที่ยังหางานใหม่ไม่ได้ ตัดสินแบบอยู่ดีๆก็เคยทำหน้าทำจมูกมาแล้ว แต่อยู่ดีๆรู้สึกว่า ไม่ได้แล้ว มันมีมีโปรโมชั่นจ่ายตังค์อีกนิดเดียวก็แก้จมูกได้แล้วไปทำดีกว่าอะไรเงี้ย มันจะมีบางอย่างที่มาถูกกระตุ้นมาบังคับให้คุณเปลี่ยน แล้วมันเป็นการเปลี่ยนที่ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ เช่น ถูกไล่ออกไม่สามารถ ถูกไล่ออกก็แรงเกินไป เอาใหม่ ถูกขอเชิญให้ออก แล้ว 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 เขาก็ไม่สามารถเอาคำสั่งนั้นคืนได้ แล้วบอกให้กลับมาทำงานด้วยกันไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ อ่ะบางคน ไปทำงานแล้วลาออกก็ต้องย้ายกลับบ้านเลย เพราะว่าไม่มีตังค์ที่จะเช่าบ้านต่อที่ที่ทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นเป็นสิ่งที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วมันเอากลับคืนเหมือนเดิมไม่ได้ค่ะ คือมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนตัดสินใจลาออกจากงานเอง หรือตัดสินใจย้ายที่อยู่เอง ตัดสินใจเลิกกับแฟน หรือตัดสินใจแบบ ทำอะไรบางอย่างอะ สิ่งเนี้ยมันย้อนกลับไปแก้ไม่ได้ มันเป็นสถานการณ์ที่ตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลย ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมอีก ถ้าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็เป็นสัญญาณที่สองที่บ่งบอกว่าหลังจากนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนพลิก ดีแบบดีปังมากๆอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะเกิดสถานการณ์นี้ก่อน เอาจริงนะตั้งแต่อ่านมาสามกองอะกองคุณน่าจะเป็นกองที่ ที่ถ้าเค้กเป็นเจ้าของดวงหรือคนที่ฟังอยู่ถ้าเค้กเป็นคุณอะไรเงี้ยเค้กคงรู้สึกกังวลอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็ให้กำลังใจในฐานะคนอ่านไพ่เพราะเค้กอ่านไพ่ไงเออ ไม่ต้องกังวล คือพูดอย่างนี้มันก็ง่ายแต่ว่าคนเรามันก็เคยจุดอยู่ในจุดที่ยากกันทั้งนั้นนะคะ ทุกการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันมีผลที่ดีตามมาเสมอนะจริงๆสถานการณ์สุดท้ายไพ่ Chariot นะคะสถานการณ์สุดท้ายนี้ สถานการณ์ที่สาม คุณจะได้มีการเดินทาง มันจะเป็นการเดินทางที่จะจำใจเดินทางหรือต้องเดินทางหรือตัดสินใจเองแหละว่า อ่ะไหนๆก็ไม่มีงานทำแล้วไปเที่ยวแล้วกันอะไรเงี้ยหรือไหนๆไม่มีงานทำแล้วตัดสินใจกลับบ้านที่ต่างจังหวัดดีกว่าไม่ได้กลับหลายเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีการเดินทางเกิดขึ้นบางคนนะคะตัดสินใจเลิกกับแฟนแล้วตัวเองอยู่ต่างประเทศก็ต้องย้ายกลับมาประเทศไทยคุณต้องเดินทางอะไรเงี้ยหรืออ่าคุณไปทำงานที่ต่างประเทศคุณไม่รู้สึกไม่รู้สึกชอบที่ทำงานไม่ชอบหัวหน้าไม่ชอบ เจ้าของร้านที่เราไปทำงานด้วยร้านอาหารไทยอะไรสมมติไปเมืองนอกอะไรเงี้ยหรืออยู่ในบริษัทที่ทำงานที่ต่างประเทศแล้วไม่แฮปปี้เลยลาออก คุณ จะต้องถูกบังคับให้แบบเดินทางอาจจะเดินทางอาเที่ยวก่อนสักเดือนนึงค่อยกลับไทยหรือตัดสินใจกลับมาไทยแล้วมาหางานทำอะไรเงี้ยมันจะมีการเดินทางเกิดขึ้นแล้วมันเป็นการเดินทางไกล มันเป็นการเดินทางไกล สถานการณ์ที่สามเนี้ยก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ถ้าทั้งสามอย่างนี้เกิดขึ้น สามสถานการณ์นี้เกิดขึ้น ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง แล้วมันจะเปลี่ยนแบบพลิก จากร้ายกลายเป็นดี จากที่เคยเครียด จะยิ้มได้หัวเราะได้เสียงดัง จะโล่งใจ หมดความเครียดหมดความกังวล คือชีวิตจะดีไปเลยอะค่ะ หลังจากที่สามสถานการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟังในวันนี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs>